ครับ อันนั้นก็จะเป๋นแหมมุมสวนป่าของเฮานะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป๋นอันนึ่งตี้ภูมิใจ๋นะครับ ว่าเฮาจะได้ปลูกต้นไม้ต้นตอกหื้อโลก อันนี้เป๋นตางเข้านะครับ เดี๋ยวจะปาไปดูว่าต้นไม้หน้าฝนเป๋นจาใดพ่องนะครับ เฮาปลูกทิ้งปลูกขว้างนะครับเนาะ เพื่อไว้ยามเกษียณหรือว่าไว้ดูเล่นทำกิจกรรมยามตี้เฮาเป๋นผู้สูงอายุนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป๋นแหมมุมนะครับเนาะ เนี่ย พื้นที่รอบๆ ของตี้เฮาได้ปลูกต้นไม้ต้นตอกไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป๋นในช่วงหน้าฝน ดินส่วนใหญ่จะเป๋นลูกรังนะครับเนาะ หินลูกรังคุณภาพ นี่ แป๋งละสร้างบ้านได้เลยนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวจะปาเดินไปดูตี้สวนยามเกษียณนะครับ เป๋นตี้ดินต๋าบอดนะครับเนาะ บ่มีผลครับ ตี้ดินต๋าบอด อันนี้เฮาต้องเดินต๋ามคันนานะครับเนาะ เดินต๋ามคันนาเดินไปนะครับ เนี่ย ก็ได้อรรถรสนะครับเนาะ แต่ต้องระวังเรื่องของก๋าน เกี่ยวกับก๋านใจ๊ยาสารเคมี ควรจะใส่รองเท้าบูทนะครับเนาะ มาในพื้นที่ อันนี้ก็เดินตรงไปนะครับ นี่แห้งหน้อยนะครับเนาะ ตอนนี้น่าจะดีหน้อยเข้านะครับ เดี๋ยวจะปาไปดูว่าสวนพะยูงกับสวนตะกูเป๋นจาใดพ่องนะครับเนาะ ว่าก๋านเจริญเติบโตช่วงหน้าฝน ระหว่างหญ้ากับต้นไม้ต้นตอก อะหยังจะดีกว่ากั๋น อันนี้เป๋นลำเหมืองนะครับเนาะ นี่น้ำจะบ่มีเตื้อเลยนะครับ เปิ้นก็มีก๋านปลูกผักนะครับ นี่ ต๋ามลำเหมืองเลยนะครับ ล่ะ ได้หันบรรยากาศตี้ละสดชื่นนะครับเนาะ นะครับ หนีจากเมืองตี้แสนวุ่นวายนะครับเนาะ มาดูต้นไม้ต้นตอก ถึงแม้มันจะเป๋นป่าหญ้า ป่าอย่างต่างๆ ก็ถือว่าปล่อยต๋ามธรรมชาตินะครับ อันนี้ใจ๊ นี่ก็เป๋นใจ๊กิ่งไผ่ ยอดไผ่มาทำเป๋นหื้อเป๋นเถาตั้งหื้อผักนะครับ เดี๋ยวไปดูพอ โอ้โห นะครับ นี่มาดูสวนเลยครับ นี่ อย่างเยอะอย่างนักเลยนะครับเนาะ คือหญ้าครับเนาะ อันนี้ฮู้สึกว่าต้นไม้ต้นเนี้ยเป๋นประดู่นะครับเนาะ ประดู่มะค่าตี้จริงเฮาปล่อย อันนี้เปิ้นก็มาดายหญ้านะครับเนาะ อันนี้ก็เกิดก๋านแบ่งปันของเฮา บ่มีก๋านใจ๊ ยาฆ่าหญ้าเลยนะครับเนาะ ตอนนี้ก็พยายาม อ้อ พะยูงนะครับ นี่พะยูงนะครับ รอดจากหน้าแล้งมานะครับเนาะ บ่ได้ดาหญ้าเลยนะครับ อันนี้ปล่อยต๋ามธรรมชาตินะครับ ฝั่งของแปลงนี่นะครับ บ่มีก๋านพ่นยาใดๆ เลยนะครับ เดี๋ยวจะดู โอ้โห นี่สวนพะยูง สวนเกษียณนะครับ ปลูกทิ้งปลูกขว้างนะครับ เดี๋ยวจะปาไปดูใกล้ๆ เลยนะครับ ตึงวันนี้เฮาจะเน้นในเรื่องของก๋านปฏิบัตินะครับเนาะ ทำสิ่งตี้จับต้องได้นะครับเนาะ เฮาจะเน้นสวนป่า ตอนนี้ก็พยายามเปิ้นจะเน้นคาร์บอนเครดิตกั๋นค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ โอ้ ตัดนี้นะครับ ตี้ของเฮาเดินไป อันนี้เป๋นต้นตะกูนะครับ นี่ต้นตะกูยักษ์นะครับ ตอนนี้ประเทศเวียดนามมันก็ปลูกเยอะนะครับ ต้นตะกูยักษ์นี่นะครับ ลักษณะเป๋นต้นสูงเปลานะครับเนาะ นะครับ มีประโยชน์หมดเลยนะครับ กิ่งก้านใบ กิ่งก็ทำเป๋นฟืนเป๋นหยังได้เนาะนะครับ และในส่วนของใบมันนะครับ เดี๋ยวมาดูเลย ใบตี้เฮาจะนำมาใจ๊นะครับเนาะ นี่ เนี่ย ใบตะกูยักษ์ เปิ้นจะมาทำจานใบไม้นะครับเนาะ ถ้วยใบไม้ต่างๆ นี่ แต่ต้องเป๋นอันตั๋วตี้แบบมันหล่นนะครับเนี่ย เดี๋ยวเฮาจะอินเสิร์ตภาพตั๋วนั้นเข้าไปนะครับ ว่าหื้อหันความสำคัญของก๋านใจ๊ไม้ ใจ๊ใบ ปลูกต้นตะกูนะครับเนาะ มาแปรรูป ตี้จริงบางพื้นที่ก็นำมาใจ๊ในส่วนของก๋านทำเป๋นไม้อัดนะครับ เดี๋ยวเดินไปตังไหนหน้อยนะครับเนาะ ฮกขนาดเลย มีหญ้าใหม่ๆ ตวยนะ นะครับ ปี๋นี้จะพยายามตี้จะบ่นี่เลยนะครับเนาะ ปล่อยมันต๋ามธรรมชาติ ในสวนก็มีหญ้าดอกขาวหั้นก็ แล้วมีผสมพะยูงนะครับเนาะ อันนี้ปลูกมาเมินมากเลยนะครับ บ่ได้ปลูกวันสองวันนะ ในก๋านทดลอง ในก๋านทำอย่างต่างๆ เนี่ยนะครับ ในก๋านทำอย่างต่างๆ นี่เป๋นสวนพะยูงนะครับเนาะ ปลูกพะยูงขายเมล็ดนะครับเนาะ เดี๋ยวปาไปดูนะครับ ปลูกในส่วนของระยะในก๋านตี้เฮาจะระยะนะครับ นี่เป๋นดินลูกรัง เจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของว่าเมล็ดมันขายได้แต๊ก่อนะครับเนาะ นะครับ นี่เมล็ดเลยนะครับ ในก๋านเก็บเฮาบ่ได้ตกแต่งเลยนะ นี่เป๋นเมล็ด เนี่ย นี่เป๋นเมล็ดพะยูงนะครับเนาะ ตอนนี้กิโล 1,500 ถึง 3,000 เนาะ ประมาณนั้นนะครับ อุ้ย นี่กิ่งหักนะครับ นี่ก่ำลังหันนี่ อู้ บ่แน่ใจ๋ว่าหักจากหยังนะครับนะ ด้านบนนะครับ นะครับ อันนี้จะเป๋น อันนี้ปลูกถี่หน้อยนะครับเนาะ นะ พะยูงนะครับ เป๋นไม้ชนิดนึ่งนะครับเนาะ ตี้เจริญเติบโตนะฮะ ค่อนข้างดีนะครับเนาะ ค่อนข้างดีนะ นะครับ อันนี้ก็เป๋นเมล็ดนะครับ นี่เมล็ดนะครับ ต๋อนนี้ในส่วนของท่านใดตี้สนใจ๋ในก๋านตี้จะปลูกนะครับเนาะ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยหรือว่าน้าอ่อนตี้สนใจ๋นะครับ นะครับ เนี่ย หญ้าดอกขาว บ่แน่ใจ๋ว่าต่างประเทศหรือว่าในกรุงเทพฯ จะมีก่อนะครับ แต่ตี้ผ่านมาไปกรุงเทพฯ บ่มีนะครับเนาะ เดี๋ยวจะปามาดูแหมเพิกนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้เป๋นระยะพยุงนะครับ นี่ ถี่ขนาดเลย ประมาณสักเมตร เมตรป๋ายหน่อยๆ นะฮะเนาะ ปลูกแล้วก็ใจ๊แบบว่า คอนเซปต์คือ ใจ๊ต้นพยุงนะ คุมหญ้าครับ คุมหญ้านะครับเนาะ ในพื้นที่ของเฮาเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป๋นพื้นที่นานะครับ ปลูกพยุงขายเมล็ดพันธุ์เนาะ ยิ่งกิ่งเยอะเต้าใด เฮาก็สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ได้เยอะเต้าอั้นนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นหรือว่าถ้าเป๋นไม้ล้อมไม้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ในก๋านสร้างรายได้สร้างอาชีพ ต๋อนนี้กระแสในก๋านตี้ปลูกต้นไม้เกี่ยวกับจะหื้อเกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตนะครับเนาะ ตี้เฮาได้ดูเนี่ย มันก็เป๋นน่าสนใจ๋นะครับ ตึงประเทศของประเทศซาอุนะครับเนาะ ตี้เปิ้นสนใจ๋ในเรื่องของก๋านปลูกต้นไม้ต้นตอก ตี้เฮาติดต๋ามข่าวเนี่ยนะครับ บ้านเฮาต๋อนนี้เนาะ เฮาก็น่าจะปลูกได้นะเนาะ ในน้ำมีป๋า ในนามีข้าว ดินดีอยู่แล้วบ้านเฮานะครับเนาะ นะครับ ซึ่งมันจะต้องใจ๊เวลาเมินหน้อยนะครับเนาะ ท่านใดสนใจ๋ตี้ปลูกอะ ปลูกไปเต๊อะนะครับ อย่างน้อยต๋อนเกษียณเฮาก็ได้เข้าไฮ่เข้าสวน เข้าสวนเฮาเนี่ย มาดูว่ามันใหญ่เจริญเติบโตไปจะใดพ่องนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะปามาดูต้นตะกูยักษ์นะครับ ต้นตะกูยักษ์เป๋นไม้โตเร็วนะครับเนาะ ต๋อนนี้ประเทศของเวียดนามปลูกเยอะนะครับ เพราะว่ามีเปื้อนอยู่ปู๊นเนาะนะครับ ต๋อนนั้นเปิ้นปลูกหลายแสนต้นนะครับเนาะ เนี่ย ลักษณะของต้นตะกูยักษ์ตี้ปลูกนี่เป๋นตี้ติดน้ำเลยนะฮะ เนาะ นะครับ ขนาดมันก้นน่ะ พอมันแตกอะ ลักษณะก๋านแตกต้นกล้า กล้ากิ่งใบ โอ้โห ดูครับเนี่ย ไล่ขึ้นไปแล้วเนี่ย เถิงบนเลย นี่ ใบลายใบก็งามขนาดเลยนะ เฮามาสามารถนำมาแปรรูปได้หมดเลย นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป๋นส่วนของตะกูยักษ์ สวนของเฮาคนเดียวนะครับเนาะ เนี่ย อันนี้จะปลูกในพื้นที่น้ำขังนะครับเนาะ นี่ เปิ้นบ่ป่อยน้ำมาเตื้อ แต่ต๋อนนี้อาจจะใหญ่จ๊าหน้อยนะครับเนาะ สาเหตุก็คือ ถ้าเปิ้นจะเป๋น ลูกรังเนาะนะครับ ตี้เป๋นหินเป๋นเนี่ยนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าต้นเนี่ย ลักษณะใบเป๋นจี้เนาะ เนี่ยนะครับ อันนี้ก้นไปก็ปล่อยต๋ามธรรมชาติเนี่ย มันก็ออกขึ้นมาอยู่นะครับ เข้าไฮ่เข้าสวนนี่ก็มีผักบุ้งตวยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นในก๋านจัดเนี่ยก็ตั้ง เดี๋ยวตอนนี้เฮาอาจจะมีก๋านวางแผนขุดสระนะครับเนาะ ค่อยๆ แต่งนะครับ ตอนนี้ร่มรื่นมากเลยนะครับ นะ สำหรับท่านตี้สนใจ๋ปลูกต้นไม้ต้นตอกนะครับ นะ อันนี้จะเป๋นสวนตะกูยักษ์นะครับ สวนตะกูยักษ์นะครับ อันนี้ก็จะเป๋นองค์ความฮู้ตี้เฮาทำมานะครับ เฮาทำก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายทอดหื้อกับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ฝั่งนู้นก็จะเป๋นพะยูงนะครับ พะยูงนะครับเนาะ เนี่ย เดี๋ยวไปดูต้นตี้มันเจริญเติบโตได้ดีนะครับเนาะ นี่หญ้าก็บ่ได้ดาย อันนี้เป๋นหญ้าจี้หยอบนี่นะครับ บ่ได้ดายเลยนะครับ นี่โซนนี้เจริญเติบโตดีขนาดนะครับ อันนี้เป๋นจอมปลวกเนาะ นี่ ถ้ามันโตขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับเนาะ มันก็บ่สามารถวัดมูลค่าได้ทางด้านจิตใจ๋ อันนี้ก็ต้นเสลียมปนกั๋นอีลุงตุงนังเลย มีหนามตวย นี่ต้นพะยูงปนกั๋นนะครับ ปล่อยไปต๋ามธรรมชาติ เฮาบ่ต้องฝืนธรรมชาตินะครับ ต้นนี้ก็ใหญ่นะครับนี่ นี่ ต้นนี้ใหญ่ดีนะครับ เนี่ย ปลูกไปครับ ต๋อนนี้เฮายังบ่เกษียณเตื้อ เฮาก็ติดต๋ามต่อไปว่า อนาคตมันจะเจริญเติบโต มันจะหื้อคุณค่าหยังกับเฮาเนาะ เอ๊ะ วันนั้นผมหันต้น มีต้นนี้ต้นนึ่ง เอ๊ะ หายไปละ จะเป๋นต้นฝรั่งอะ บ่แน่ใจ๋อยู่ตะใดเนาะ จ๋ำบ่ได้ละ อยู่ตะใดนะครับ นะครับ พยายามปลูกผสมผสานเข้าไปนะครับเนาะ น้ำมันตึงสำคัญ สำคัญแต๊นะ ต้นพะยูงนะครับ ร่มรื่นมาก อันนี้ปลูก 2 คูณ 2 มุมนี่นะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อน ส้มโอน่าจะโดนขโมยไปละ บ่หันละนะครับ ส้มโอนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ บ่ได้มาบ่อยเนาะ น่าจะโดนขโมยไปละนะครับ ส้มโอนะครับ เพราะฉะนั้นในพื้นที่เฮาเนี่ย จะต้องดูแลนะครับเนาะ อันนี้ก็เหลือต้นนึ่งเนี่ย พะยูงนะครับ นี่ก็จะเป๋นแถมมุมนึ่งนะครับเนาะ สำหรับท่านตี้สนใจ๋ในก๋านปลูก นะครับ โอ้ นี่ดอกส้มโอยังเหลืออยู่นะครับ ต้นนึ่ง เนี่ย นะครับ พยายามวางแผนครับ ปลูกต้นไม้ พะยูงถือว่าเป๋นไม้โตเร็วชนิดนึ่งนะครับ นี่ นะ กิ่งก้านใบ กู้เตื้อตี้ผ่านมาก็ยามแลงเนาะ จะเอาเปลมามัดกับต้นนี้นอนนะครับ ดูบรรยากาศ แต่ต๋อนนี้ฮู้สึกจะลำบากหน่อยนะครับเนาะ หญ้าเยอะซะเหลือเกินนะครับเนาะ เดี๋ยวจะปาไปดูตี้สระแหมมุมนะครับ อันนี้เป๋นมุมกว้างๆ รวมตั้งพะยูงกับต้นอย่างต่างๆ นะครับเนาะ อันนี้เฮาพยายามจะหื้อท่านผู้สนใจ๋ได้ดูนะครับ ตี้เฮาถ่ายทอดสื่อมาเป๋นวิดีโอเนี่ย เฮาทำมาเกือบ 10 ปี๋แล้วนะครับ บ่ได้ทำวันสองวันนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป๋นหญ้า เป๋นอะหยังต่างๆ นะครับ เดินไป ต๋อนนี้เฮาใส่รองเท้าบูทนะครับ บ่อั้นบ่ได้ อันตราย งูอะหยังต่างๆ เนาะ นะครับ หญ้าเยอะมาก อันนี้ทิ้งไว้นานละนะครับ อันนี้ปลูกต๋ามคะน้านะ พะยูงปลูกต๋ามคะน้านะครับ เนาะ เดี๋ยวฝั่งปู๊นเฮาต้องต่อสู้เข้าไปเลยนะครับนี่ เนาะ โอ้โห หญ้าฮกขนาด เนี่ย นะครับ เฮาต้องเอาเท้าเขี่ยไปก่อนนะครับ อันนี้จะเป๋นตี้เก็บกักน้ำของเฮานะครับ นี่ ผ่อครับ นี่ นี่เป๋นเม็ดพะยูง อู้ นี่ออกเยอะขนาดเลยนะครับ นี่ นะครับ เม็ดพะยูงนะครับเนาะ อันนี้ปลูกต๋ามสระน้ำนะครับเนาะ นี่ นะครับ อันนี้เป๋นสระตี้เฮาเก็บน้ำนะครับ อันนี้ก็บ่แห้งนะครับ อยู่ได้สุดปี๋เลยนะครับ นี่ ตี้จริงจะมีป๋าเนาะ แต่ก่อนเฮาปล่อยป๋า แต่เจ้าของชอบมาเอาเมื่อคืนก็เลยเลิกนะครับเนาะ เนี่ย สุดยอด งามขนาด ชื่นใจ๋ครับ กับผลงานของตั๋วเก่าเนาะ ตี้เฮาปลูกไป เมินนานจั่งมันครับ คนอื่นเริ่มทีหลังก็บ่ตันนะครับเนาะ มันใจ๊เวลาเป๋น 10 ปี๋ครับ นะครับ อันนี้เป๋นบอนหวานนะครับ กิ๋นได้นะครับ เยอะมากเลยนะครับ ฝั่งปู๊นบ่ได้ไปแล้วเนาะ อันนี้จะเป๋นต้นพะยูงนะครับ ตี้เฮาปลูกไปนะครับ ตากะเม็ดออกแล้วนะ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเต้าอี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ